ภาคีเครือข่ายในจังหวัดพิจิตรนะคะ ออกหน่วยจดทะเบียน คนพิการเคลื่อนที่ One Stop Service เสริมสร้างการเข้าถึงสิทธิประโยชน์แก่คนพิการนะคะ และผู้ป่วยติดเตียงค่ะ โครงการออกหน่วยจดทะเบียนคนพิการเคลื่อนที่ One Stop Service เสริมสร้างการเข้าถึงสิทธิประโยชน์แก่คนพิการและผู้ป่วยติดเตียงจังหวัดพิจิตรนะคะ ประจำปี 2567 มีนางสาวประภัสสร สอนสมุทรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตร เปิดโครงการที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองตะพานหิน อำเภอตะพานหิน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และช่วยให้ประชาชนกลุ่มเปราะบาง สามารถเข้ารับการประเมินความพิการ เข้าถึงสิทธิสวัสดิการตามนโยบายของรัฐบาล
แน่นอนครับว่าเป็นการลดความเหลื่อมล้ำของสังคม สร้างโอกาสเข้าถึงบริการของภาครัฐ โดยมีการตรวจประเมินเพื่อรับรองความพิการ ออกบัตรประจำตัวคนพิการ ขึ้นทะเบียน รับเบี้ยความพิการ การแนะนำสิทธิและสวัสดิการแก่คนพิการ ดูแลผู้พิการและประชาชนในพื้นที่